ปุจฉา หากใส่บาตรหรือถวายอาหารแล้ว พระไม่ได้ฉันอาหารของเรา เราจะได้บุญหรือไม่ วิสัชนา เมื่อเราได้ตั้งเจตนาเป็นกุศล แล้วก็ทำบุญโดยการใส่บาตรหรือถวายภัตตาหาร กุศลย่อมเกิดขึ้นทั้งสามการ คือปุพพเจตนาก่อนที่จะใส่บาตร มุญจเจตนาขณะที่ใส่บาตร และอปรเจตนา เจตนาที่เกิดขึ้นหลังจากใส่บาตรทำบุญเรียบร้อยแล้ว กุศลย่อมเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วทั้งสามการ ทั้งปุพพเจตนา มุญจเจตนา หรืออปรเจตนา บุญกุศลเกิดขึ้นแล้ว เมื่อพระภิกษุได้นำอาหารนั้นไปแล้ว ท่านจะได้ฉันหรือไม่ เราก็ยังคงได้บุญอยู่เสมอ เพราะกุศลที่เกิดขึ้นจากการถวายภัตตาหารนั้น เกิดขึ้นจากการที่เราได้ตั้งใจในการให้สิ่งของ คืออาหารเป็นทานแก่พระภิกษุในพระพุทธศาสนา ทานกุศลเกิดขึ้นแล้ว บุญกุศลย่อมมี เจริญพร